สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาบอกวิธีใช้แอปพลิเคชัน Canva ในรูปแบบนำเสนอนะคะ และในหน้านี้ก็คือหน้าหลักของแอปพลิเคชันนะคะ เครื่องมือหลักๆก็จะมีด้านบนสุดนะคะ ก็คือค้นหาคอนเทนต์หรือว่าค้นหาในสิ่งที่เราต้องการนะคะ ก็จะมีเทมเพลตแล้วก็โปรเจกต์นะคะ ซึ่งเขาก็จะแบ่งเป็นหมวดหมู่ เราสามารถเลือกได้ตามที่เราต้องการนะคะ และส่วนที่สองก็คือแม่แบบการพรีเซนต์ต่างๆนะคะ ก็จะมี Docs Whiteboard Social Media Presentation และอื่นๆอีกมากมายนะคะ ซึ่งในแม่แบบแต่ละอันเนี่ย เราก็จะทำคลิปมาบอกแต่ละวิธีใช้ และก็ดัดแปลงให้ดูกันนะคะ ต่อไปก็จะเป็นคุณอาจต้องการลองใช้ หรือก็คือหมวดหมู่ที่เขาเลือกมาให้เรานะคะ ว่าเราชอบแบบไหน อย่างเช่นเราใช้ Canva เพื่อทำ Presentation เขาก็จะเลือกเกี่ยวกับหมวด Presentation มาให้เรานะคะ และต่อไปก็จะเป็นดีไซน์ล่าสุดนะคะ ซึ่งถ้าเราออกแบบอะไรมาก็จะอยู่ในหน้านี้นั่นเองนะคะ และถัดลงมาข้างล่างนะคะ ก็จะเป็นเอกสารโปสเตอร์ ก็จะเป็นแม่แบบต่างๆนะคะ ที่ Canva เขามีให้เรานะคะ เราสามารถเลือกใช้ได้ตามหมวดหมู่ตามความต้องการนะคะ แต่ในคลิปนี้เราก็จะมาดัดแปลง Docs ให้ดูกันนะคะ หรือก็คือเอกสารนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า Docs มีอะไรบ้าง อ่ะ และนี่ก็คือหน้าเทมเพลตทั้งหมดนะคะ ที่เขามีให้ เราสามารถเลือกสไตล์ได้นะคะ ว่าเราอยากได้แบบไหน อยากได้ความสง่างาม สวยงาม หรือว่าจะเป็นธีมธุรกิจ โรงเรียน หรือว่าจะเป็นสีอย่างเงี้ยค่ะ เราสามารถเลือกได้เลย เขาก็จะคัดกรองมาให้เรานะคะ จะเป็นการพรีเซนต์ หรือว่าเป็นการนำเสนอในรูปแบบเอกสารนะคะ ก็จะมีข้อเสนออีเวนต์ ภาพรวมโครงการ รายงานประจำปีอะไรแบบนี้นะคะ หรือว่าวาระการประชุม เหมือนอย่างเช่นถ้าเรามีงานกลุ่ม แล้วเราอยากจะบอกว่าแต่ละคนเนี่ยมีหน้าที่อะไรบ้าง สมาชิกในกลุ่มมีกี่คน เราก็สามารถใช้แม่แบบนี้เพื่อทำเอกสารมาให้อาจารย์ดูได้นะคะ งั้นเดี๋ยวเราลองมาเปลี่ยนวาระการประชุมกันละกันนะคะ และในหน้านี้คือหน้าของการดัดแปลงนั่นเองนะคะ เครื่องมือหลักๆในหน้านี้ก็จะมีส่วนบนสุดนะคะ ก็คือย้อนกลับไปหน้าหลัก และในเครื่องมือนี้ก็คือย้อนกลับเมื่อเราทำการผิดพลาดนะคะ สามจุดไข่ปลาก็จะเป็นเกี่ยวกับการเปลี่ยนชื่อ import ไฟล์ หรือบันทึกต่างๆนะคะ ทำสำเนา อันนี้ก็จะเป็นเครื่องมือเกี่ยวกับการรายละเอียดต่างๆนะคะ ของเอกสารของเรา มงกุฎนี้ก็จะเป็น Canva Pro นะคะ ซึ่งเราก็สามารถจ่ายเงินเพื่อที่ว่าจะได้เห็นแม่แบบอย่างอื่นได้มากขึ้นนะคะ ก็จะเป็นฟีเจอร์ใหม่นะคะ ที่เราสามารถเอาเอกสารของเราเนี่ยเปลี่ยนเป็นรูปแบบ Present ได้นะคะ เขาก็จะมีแม่แบบของ Present มาให้เรานะคะ เราก็สามารถเลือกได้เลยว่าเราอยากได้แบบไหนนะคะ อันนี้ก็คือการบันทึกนั่นเองนะคะ ว่าเราอยากจะบันทึกเป็นแบบไหน เป็น เอ สี่ เอ สาม ตัวอักษรหนาหรืออะไรก็ได้ตามแล้วแต่ของเรานะคะ และในเครื่องมือสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นการดาวน์โหลด หรือว่าการแชร์ลิงก์นั่นเองนะคะ ที่เราสามารถแชร์ลิงก์ไปให้เพื่อนมาดัดแปลงในรูปแบบของเราได้นะคะ โดยที่สามารถแชร์กันได้นั่นเองนะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาทำการดัดแปลงแม่แบบนี้กันนะคะ ถ้าเราอยากจะทำการเปลี่ยนข้อความนะคะ เราสามารถคลิกที่ข้อความ เราจะมีเครื่องมือเกี่ยวกับข้อความเด้งขึ้นมานะคะ ซึ่งเราก็สามารถเปลี่ยนได้ตามที่เราต้องการนะคะ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกัน เช่น นี้นั่นเองนะคะ ซึ่งเราสามารถเปลี่ยนฟอนต์ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูที่เครื่องมือแรกก็คือฟอนต์นั่นเอง แล้วก็เลือกฟอนต์ได้ตามที่เราต้องการ หรือว่าเลือกตามความเหมาะสมของเอกสารนะคะ อันนี้แล้วกันนะคะ และเครื่องมือ H ตัวนี้นะคะ ก็คือย่อมาจากคำว่า head หรือว่าหัวข้อเรื่องนั่นเองนะคะ ถ้าเราเลือกหัวเรื่องก็จะเป็นพิมพ์ใหญ่ หัวย่อยก็จะเป็นตัวประมาณนี้นะคะ ซึ่งเราเลือกได้ตามความต้องการของเรา หรือว่าถ้าเราไม่ชอบเราสามารถกดย้อนกลับ เพื่อไปเริ่มใหม่หรือว่าใช้แบบเดิมก็ได้นะคะ และถ้าอยากจะให้แค่ตัวอักษรใหญ่ขึ้นก็กดที่เครื่องมือนี้นะคะ ก็คือขนาดของฟอนต์นั่นเองนะคะ แล้วก็เลือกขนาดได้ตามความชอบนะคะ สมมติว่าเราชอบประมาณนี้แล้วกันนะคะ เป็นคำว่าผู้จัดทำแล้วกันนะคะ ผู้จัดทำมีใครบ้าง ผู้จัดทำอ่า อ่า ในรูปนี้นะคะ ก็จะมีแอน ดาด้า ดวงใจ ชาลีนะคะ สมมติว่าทุกคนนี้ก็คือสมาชิกของเราแล้วกันนะคะ เราก็จะไม่เปลี่ยน อ่า วัตถุประสงค์ เราจะเปลี่ยนเป็นของเรานะคะ วัตถุประสงค์ เราสามารถเลือกเป็นตัวหนาได้นะคะ หรือว่าจะเป็นตัวบางก็ได้ตามเราต้องการ หรือว่าขีดเส้นใต้ก็ได้นะคะ ทั้งหมดนี้ก็คือ Doc หรือว่าการนำเสนอในรูปแบบเอกสารนะคะ และในคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ